คุณปลาคุณปลารีบๆมาเลยค่ะคุณปลานางมิวเนี่ยมันจะหนีตามผู้ชายไปแล้วค่ะคุณปลา
นี่มันอะไรกันคะเนี่ย
น้องมิวน่ะเอาขนมจีนให้คนงานก่อสร้างกินฟรีไม่ใช่เหรอจ๊ะ
จริงเหรอมิวถ้าแบบเนี้ยฉันต้องหักเงินแกนะมิว
อ่ะนี่เงินค่ะ
ครับได้ยังครับ
ได้แล้วค่ะ
ว้าว
ทานให้อร่อยนะคะ
ครับ
อืมนี่มิว เดี๋ยวฉันน่ะจะออกไปเก็บเงินสาขาอื่นนะเธอก็ดูแลร้านดีๆด้วยล่ะ
ค่ะเจ๊ จ้าเจ๊ฉันจะดูแลร้านให้เป็นอย่างดีเลยจ้ะ
ดีๆงั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเย็นๆน่ะจะรีบกลับ
จ้าเจ๊
ฉันไม่อยู่อ่ะเรียกลูกค้าเข้าร้านด้วย
ได้จ้ะ ขนมจีนอร่อยอร่อยจ้า คุณหิวเหรอคะ
ครับ ผมหิวครับ แต่ผมไม่มีเงินนะครับ
ทำไมล่ะคะ
เออ ผมมาจากต่างจังหวัด แล้วผมโดนขโมยกระเป๋าไปนะครับ แล้วกระเป๋าตังค์ก็อยู่ในนั้นด้วย ตอนนี้ผมก็ ทำงานก่อสร้างรายวันอยู่นะครับ แต่ค่าแรงผมยังไม่ได้เลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวฉันให้กินขนมจีนฟรีนะนายไปนั่งรอก่อนเลย เดี๋ยวฉันตักไปให้
จริงเหรอครับ
จริงจ้ะ เดี๋ยวนายไปนั่งตรงนั้นนะ
เดี๋ยวครับเท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทจ้า
หกสิบบาทนะครับ นี่ครับ
โอเคค่ะ
แล้วทอนนะครับ
ค่ะติปนะ นั่งก่อนได้เลยจ้ะ
ขอบคุณครับ
เราต้อง
ขอบคุณครับ
เติมได้ตลอดนะ
ครับ
ขนมจีนอร่อยอร่อยจ้า
กาแฟจ้า
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
น้ำเขียวโซดา น้ำแดงโซดาปั่นจ้า เป็นยังไงบ้างน้องนิวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วจ้ะป้า
ขายดีจังเลยนะ
มิวเป็นไงมั่งวันนี้ขายดีไหม
จ้ะเจ๊ ขายดีจ้ะเจ๊ขายเกือบหมดเลย
นี่แม่
อ่ะนี่เงินจ้ะเจ๊ลองนับดูนะ
ได้เยอะอยู่นะเนี่ย
ขายดีจริงเลยจ๊ะฉันว่าฉันน่ะแอบเห็นน่ะน้องมิวน่ะเอาขนมจีนให้คนงานก่อสร้างกินฟรีไม่ใช่เหรอจ๊ะ
จริงเหรอมิว แกทำแบบที่ป้าเมียวพูดจริงหรือเปล่า
เออฉันเห็นว่าเขาน่าสงสารนะเจ๊แล้วที่สำคัญเขาไม่มีเงินเลยอ่ะฉันให้เอากินแค่จานเดียวเองนะเจ๊
จานเดียวก็เงินไหม อย่าให้รู้อีกนะว่าให้คนอื่นเขามากินฟรีแบบเนี้ย ไม่งั้นอ่ะฉันจะหักเงินเดือนแกแน่
จ้ะ
สมน้ำหน้าเป็นยังไงล่ะใจดีน่าสงสารดีนักตัวเองก็จะโดนหักเงินเดือนด้วย แต่ไม่เป็นไรนะหนูปลาเดี๋ยวคราวหน้าคราวหลังน่ะที่หนูปลาจะไปธุระที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวป้าจะช่วยดูแลสอดส่องให้เองนะจ๊ะที่ร้านเนี่ย
ขอบคุณนะจ๊ะป้าเมียวยังไงก็ฝากด้วยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเลยจ้า
ขนมจีนจ้าขนมจีนอร่อยอร่อยค่ะทำใหม่ๆร้อนๆเลยนะจ๊ะ รีบมาเลยนะจ๊ะก่อนจะหมดจ้า อ้าว นายมาอีกแล้วเหรอ หิวใช่ไหมไปนั่งรอก่อนสิเดี๋ยวฉันตักขนมจีนไปให้
ขอบคุณมากนะมิว ถ้าผมมีเงินเยอะๆเนี่ย ผมจะกลับมาตอบแทนบุญคุณมิวนะ
ไม่เป็นไรหรอกขนมจีนแค่จานเดียวเอง กินเถอะจะได้มีแรงสู้งานต่อไปนั่งเลยจ้ะ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวให้เยอะๆเลยนะ ถ้าไม่อิ่มบอกได้นะเดี๋ยวตักให้อีก
ครับ
ขนมจีนจ้าขนมจีนอร่อยอร่อยเลยนะจ๊ะ อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วครับ ขอบคุณนะมิว ถ้าผมมีเงินเก็บสักก้อนเนี่ย ผมจะไปหาซื้อสูทดีๆใส่ แล้วก็ไปสมัครงาน จะได้มีเงินมาจ่ายค่าขนมจีนมิวไงครับ
ไม่เป็นไรหรอก นี่เงินหนึ่งพันบาท ฉันให้นายไปซื้อเสื้อผ้าและรองเท้าไว้ใส่สมัครงานนะ เห็นนายจบสูงนี่
เอ่อ ไม่เป็นไรครับ ผมเกรงใจครับ เดี๋ยวผมทำงานก่อสร้างรายวันเนี่ย เดี๋ยวผมก็หาซื้อได้เองนะครับ
เอาไปเถอะนะ นายเอาไปซื้อเสื้อผ้าใส่ จะได้สมัครงานดีๆ จะได้มีงานดีๆทำ
คุณปลาเห็นไหม ดูดูสิฉันไม่ได้โกหกคุณปลาตรงไหนเลยนะคะเห็นไหมเนี่ยเวลาคุณปลาไม่อยู่นะมันเรียกคนงานก่อสร้างมากินขนมจีนทุกวันเลยค่ะ
มิว แกทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้วฮะ
เออเออเออฉัน
ทำมาเป็นเดือนแล้วนะคะที่เห็นเนี่ยทุกครั้งที่คุณปลาไม่อยู่เลยค่ะ
ถ้าแบบเนี้ยฉันต้องหักเงินแกนะมิว
ได้เลยค่ะเจ๊
ค่าแรงแกเนี่ยวันละสามร้อยเดี๋ยวฉันจะหักแกวันละห้าสิบ ก็จะเหลือค่าแรงวันละสองร้อยห้าสิบ
แต่ขนมจีนมันแค่จานละสามห้าเองนะเจ๊
ผมต้องขอโทษเจด้วยนะครับ ถ้าผมมีเงินเนี่ย ผมจะรีบมาใช้คืนเลยครับ
คนงานก่อสร้างอย่างแกยังไม่มีปัญญาจะจ่ายค่าขนมจีนแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้เจ๊เขาล่ะฮะ
นายไม่ต้องพูดหรอก เดี๋ยวฉันอะจะหักจากลูกน้องฉันเอง หรือว่า อยากจะให้ฉันหาพนักงานขายคนใหม่ ฮะ มิว
เจ๊อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ หนูไม่รู้จะไปทำงานที่ไหนแล้วอะเจ๊
นั่นก็ตามนี้แหละ ส่วนนายอะจะไปไหนก็ไปไป มันนั่งกินฟรีให้ยายมิวมันเลี้ยงอยู่ได้
มิว คุณรอผมก่อนนะ เดี๋ยวผมทำงานเก็บเงินได้เนี่ย ผมจะกลับมารับมิวนะ
ได้จ้ะ ฉันจะรอนะ
โอ๊ย สั่งลากันอยู่นั่นแหละ ไปไหนก็รีบไปไป เสียเวลาทำมาหากินกันจริงๆเลยไอ้พวกนี้ ฉันรู้อีก
ขนมจีนจ้า ขนมจีนอร่อยอร่อยนะจ๊ะ เชิญได้เลยจ้า
นี่นางมิวเอาขนมจีนให้ฉันหน่อยสิ
ได้จ้ะ นั่งรอเลยนะจ๊ะ
ว่าแต่ว่านี่ก็เป็นปีแล้วนะไม่เห็นเจ้าชายมาตามหาบ้างเลยเหรอยะ
เจ้าชายอะไรกัน ให้มันรอไปจนแก่มันก็ไม่มาหรอก
จริงจ้ะคุณปลาอย่างเยมิวเนี่ยจะไปไหนได้ก็เป็นลูกจ้างคุณปลาอยู่นี้ทั้งปีทั้งชาตินั่นแหละ
เออ นี่มิว เดี๋ยวฉันอะจะออกไปเก็บเงินร้านอื่นนะ แกก็ดูร้านให้ดีๆล่ะ และอย่าแอบเอาของร้านฉันอะให้คนอื่นกินฟรีอีกล่ะ
จ้ะเจ๊
นี่ขนมจีนที่ฉันสั่งอ่ะเมื่อไหร่จะได้ยะ
สักครู่นะจ๊ะ
ยืนเหม่ออยู่ได้ ฝันกลางวันคิดว่าตัวเองเป็นซินเดอเรลล่าหรือไง
เก็บของเรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปกันดีกว่าครับ
คุณปลาคุณปลารีบๆมาเลยค่ะคุณปลาเนี่ยเนี่ยเร็วรีบมาเลย นางมิวเนี่ยมันจะหนีตามผู้ชายไปแล้วค่ะคุณปลา
นี่มันอะไรกันคะเนี่ย แล้ว แต่งตัวสวยขนาดเนี้ย แกจะไปไหนฮะ
หนูจะไปอยู่กับพี่เบนค่ะเจ๊
อะไรนะ เบน เบนไหน
ก็ผู้ชายคนที่เป็นก่อสร้างที่มากินขนมจีนฟรีไงครับ เจ๊จำไม่ได้เหรอครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารับมิวอยากไปอยู่ด้วยครับ
ใช่ค่ะเจ๊ พี่เบนน่ะเขาเปิดบริษัทใหม่ แล้วเขาจะให้มิวไปเป็นผู้จัดการของเขา รวมถึงเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเขาด้วยค่ะ
ไม่ได้นะคะคุณปลาคุณปลาอย่าไปยอมเขานะคะ
แกจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ ถ้าแกไป แล้วใครจะช่วยฉันขายของฮะ ลูกจ้างยิ่งหายากๆอยู่
ก็เจ๊เมลดีไงคะ ปกติเจ๊เมลดีก็ทำหน้าที่เปรียบเสมือนลูกน้องเจ๊อยู่แล้วนี่คะ
แกจะบ้าเหรอฉันทำไม่ได้หรอกงานหนักขนาดเนี้ยเงินก็น้อยหนึ่ง
เอ้าป้าเมียว
ฉันขอโทษนะคะคุณปลา
หนูลาก่อนนะคะเจ๊ ไปเถอะพี่เบน
ลาก่อนครับ
เอ้า เดี๋ยวสิ เดี๋ยวก่อนสิแก
แล้วแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะคุณปลา
ไม่รู้ละค่ะ ป้าเมียวนั่นแหละ ต้องช่วยฉันขายของอ่ะ
ฉันเหรอ?